ช่วงนี้พี่เขามาไกลนะครับมาในวัดผมจุดธูปดอกหนึ่งแกก็มาครับ เดี๋ยวยังไงขอเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อเป็นกำลังใจกับ นักร้องขวัญใจคนเดิม
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ใครชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงลองครวญหา ไก่จ๋าโปรดอย่า
อ้าวขอเสียงกรี๊ดรับพี่เป้าหน่อยแล้ว
ไปไหน ไก่จ๋า
วันนี้มาในชุดขาวบริสุทธิ์
ขอเพียงน้ำตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนจึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าใครมีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกัน สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกช้ำกระดาน โปรดจงกลับเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า ขอบคุณครับอะไรน้ำใจ ขอบคุณครับอะไรน้ำใจที่มอบให้ ขอบคุณครับ เป็นแบงค์ห้าร้อยไม่ได้เหรอ ครับขอบคุณครับมิตรรักแฟนเพลง ก็มาพบกันบ่อยอยู่นะครับวัดโคกโคกวัด เขาว่าไก่มีแฟนให คนร่ำรวยกันใหญ่ ผูกใจคนหนึ่งครา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันเหมือนบ้า นอนร้องน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนโลกลอยของคนกระดาน รักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ขอเสียงเสื้อๆให้กับพี่เป้าหน่อยแล้ว
กราบขอบพระคุณครับ
โอเค
ครับ
ไม่มีอะไรครับขอบพระคุณสำหรับแฟนเพลงนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณเสียง ปรบมือและมาลัยน้ำใจ
สวัสดีพี่เป้า สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ครับผม
สบายทุกอย่าง
เห็นหน้าแล้วพี่เป้ามาเจอแฟนเพลงอย่างนี้แล้วอยากให้อ้อนแฟนเพลงสักนิดหนึ่งกระเบื้องจะได้ไหม
อ้อนแฟนเพลงเหรอ
ใช่
เอาได้ครับ
อาจัดไป
กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงอันเป็นที่รักยิ่ง การมาของสายจันแต่ละครั้งนั้น ก็ยังได้รับแรงใจแรงศรัทธา
ว่าไป
จากบรรดาผู้มีเกียรติด้วยดีเสมอมา โปรดคิดเถอะว่าสายันสัญญานั้น เป็นลูกเป็นหลานไว้อีกสักหนึ่งคนด้วยครับท่าน
ครับผม
กราบขอบพระคุณครับท่าน
อ๋อเสียงปรบมือ โอ้โหอ่อนช้อยสวยงามสมกับเป็นพี่เป้า
ขอบคุณครับ
ครับผม ช่วงนี้ก็ อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับก็ ให้รักษาสุขภาพ พี่เป้ามาทางนี้แล้ว อยากจะ มีแฟนเพลงให้ไหมรางวัล สำหรับรางวัลน้ำใจ
ที่ไหน
นี่ไงด้านซ้าย
ด้านด้านซ้าย
สมจิต ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
จากสมจิตลิเกเงินล้านสมจิตภักดี
อ่าโอเค
เชิญเชิญเชิญ โอ้โหคลิปทั้งนั้นเลยด้านขวา
โอ้ลุกไม่ค่อยไหว ด้านขวาอ่ะด้านขวา
จากร้านข้าวแกงเจ๊ขวัญหน้าวัดโค
โอ้อันนี้ขาประจ
อ่อนช้อย ด้านหน้า
ด้านหน้า
สารวัตรใหญ่ดำเนิน
โอ้ไม่แบงค์ร้อยก็แบงค์พันเหรอ
กุญแจมือ
ไปไปไป
โอ้ย อ้าวเป็นไรพี่เป้า เป็นไร
อ้าว ก็ สารวัตรใหญ่จะให้กุญแจมือ
อ๋อไม่เป็นไรเขาล้อเล่นพี่เป้า
พี่เป้าเลิกแล้วอบายมุข
เอาเดี๋ยวนี้เล่นอะไรเล่นอะไร
ตอนนี้เล่นอวัยวะ
อ่านะครับ เอางานแล้วครับงานเข้าแล้วสแกนแล้ว
มาอีกแล้วเจ๊ฝันสแกนอีกแล้ว
ใช่ ทำไง
แกให้รางวัลทีไรแกแกให้ห้าสิบบาทแกต้องทำไมต้องสแกน
ห้าสิบบาททอนสี่สิบเก้า
เออ อ๋อแกให้พันหนึ่งแกบอกสแกนได้ไหมมีไหมล่ะ
อ๋อได้ได้ อ่าเสียใจพี่เป้าวันนี้นะครับ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ไม่มี
อ่ะเจ๊ไม่มีเงินสดเหรอ
โอเจ๊
เจ๊รวย
เว้ย
แหมอย่างอย่างนี้น่าเป็นคอลเซ็นเตอร์นะโทรหาเจ๊สักหน่อยนะ
ใช่ ใช้ความหล่อบดบังแล้ว
อ้าว อัน โอ้โห
อ่าเจ๊หมดกลับแล้ว
อันนี้เหรอ อ่าโอ้ อ่า
อ่าได้ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
จับลูก ขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณเจ๊ขวัญนะครับร้านข้าวแกงหน้าวัดโคกนะครับนะครับผม
ครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มางานบวชของ ลูกชายคุณเปรี้ยวแก้วใจหุ่นซึ่งก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
ครับผม
ก็เลยมาทักทายแล้วก็มา ให้ความบันเทิงกับ อ่าอ่า พวก
ใช่
อ่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ แฟนเพลงเออแฟนเพลง
อ่าใช่ ใช่
เออก็ ตอนนี้พ่อนาคก็ชื่อสิทธิโชคแก้วใจหุ่นนะครับ
ครับผม
ก็พรุ่งนี้น่าจะสักแปดโมงนะไม่ได้ถามเวลาน่าจะสักแปดโมงก็จะนำนาค ไปอุปสมบทที่วัดโคกบำรุงราษฎร์ของเรา
ใช่
ถ้า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านถ้าว่างภารกิจการก็เรียนเชิญนะครับ มาบวชนาคด้วยกันถือว่าบุญกุศล
ใช่ ครับผม
ยิ่งใหญ่นะครับการบวชนาคนะครับ
ครับผม อ่าพี่เป้าอ่าวันนี้แฟนเพลงเขาอยากเห็นพี่เป้า เขาเรียกว่าขอ ขออ้อนจากแฟนๆที่อยู่สุพรรณหรือที่ไหนไม่รู้อะผมจำไม่ได้พี่เป้าลองอ้อนๆใหม่ๆดูดิ
ที่ไหนนะ
ไม่รู้จำไม่ได้ที่สุพรรณนะ อืม
ที่
สุพรรณ
ที่สุพรรณ
ใช่ อ้อนอ้อนแบบสุพรรณสุพรรณสักนิดนึง
อ๋ออ้อนแบบสุพรรณเหรอ ไม่ได้สิพี่เป้าอยู่กรุงเทพนาน พี่เป้าอยู่กรุงเทพนานอ้อนแบบสุพรรณไม่ได้
อ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ครับผมครับผมก็
อันนี้ แล้ว ยังไงอันนี้เราก็ทำการแสดงทุกที่
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าบรรดาเจ้าภาพเขาอยากจะติดต่อไปแสดงในงานเขาติดต่อได้ที่ไหนอ่ะ
อ๋อได้ครับการติดต่อนะครับติดต่อได้ที่ ร้านข้าวแกงเจ๊ฝันหน้าวัดโคกนะครับราคาก็เป็นกันเองครับ
อ๋อก็ติดต่อได้ที่ร้านข้าวแกงเจ๊ฝันหน้าวัดโคกเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
เออใช่
สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบ สำหรับแฟนๆที่ไม่ชื่นชอบไม่เป็นไรครับก็ยังติดต่อได้ครับรับงานเหมือนเดิมครับขอแต่จ่ายตังค์ครับ
แล้วเจ้าภาพเขา มาหาเจ๊ฝันเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมาติดต่อเจ๊ฝัน
ใช่ อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่เป้าถ้าติดต่อไปเนี่ย
เขาติดต่อมายังอ่ะ
ใช่ติดต่อมาแล้วเขาถามมาโทรมา
เขาถามว่าไงอ่ะ
เอ่อรับงานเท่าไหร่
ก็ไม่แพงกันเอง
เท่าไหร่
สองแสนห้า
อ้าว ถ้างานช่วยไอ้งานงานงานช่วยใช่ไหมสองแสนห้า
เออ
แล้วถ้ารับงานจริงอ่ะ
รับงานจริง
ใช่
ก็ประมาณพันห้าก็มาแล้ว
อ๋อ ทำไมราคามันต่างเหลือเกิน
อ้าวแล้วน้องลำไยเป็นไงบ้างอ่ะพี่ปุ้ย
เอ่อช่วงนี้ก็ลำไยก็เป็นเด็กดีนะครับรู้สึกว่าสบายดีอ้าวเฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
คุณหยองสัง
อ๋อยองตังก็ก็
เออ
ก็ผมก็บอกว่าลำไยน้องลำไยที่ปลูกไว้อะเป็นยังไงมั่ง
อ๋อลำไยที่ปลูกไว้อ๋อ
เออ
พี่คอยนวล อยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ
เฮ้ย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 
ป่านนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา
เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอ
ไม่เคยผิดนัดไม่
เฮ้ยพอ
เคยผ่านเวลา นัดไว้ ไม่มาพี่หรืออุตส่าห์มาพบ โอ้
ไอ้ห่าเดี๋ยวติดคุก
โอ้โห เรื่องนี้เหรอ
บอกให้พอให้พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวติดคุก
ช่วยหน่อยช่วย
ถาม มึงถามมึงถามลิเกเงินล้านดูที่น่ะ
ช่วยเอา
เออ
เอาไง มาด้วยกันแท้ๆเออ เล่นไหมเนี่ยเล่นไหมเนี่ยไม่เล่นกลับนะ
ก็เล่นดิก็ขึ้นมา
อ้าวเหรอโอ้โหตายแล้ว
เออ ทีหลังแหกอะไรก็ดูมั่ง
โอ้โหผิดตรงไหนเนี่ย
เล่นนิดเดียวโหเอาเยอะแยะเลยเดี๋ยวก็ติดคุก
โอ้โหเล่นสนุกไม่คุ้มค่าตัวเลยเนี่ย โอ้โห
เอาแล้วนี่ <laughs> บุบเลยไหม บุบเลยไหม
บุบเลย
โอ้โห
ดูบุบเลยซ้ายขวาดูหน้าหลังบุบเลยโอ้โห
เลย อันนี้ โอ้หนักไปหน่อย
มันสอบสวน
อ่ะอันนี้แล้วยังไงต่อ มี
มีแม่ป้าจากมหาชัยครับให้รางวัลมา
อ๋อ ต้องขอบคุณป้าท้อมหาชัยนะครับให้ชีวาสมาหนึ่งขวดยังทานไม่หมดเลย
ทำไมอ่ะ
เปิดจุกไม่เป็น
นะขอบคุณแฟนๆเขาขอเพลงด้านหน้ามาพี่เป้า
ฮะ
มีคนขอเพลงด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวา
อ๋อ อ๋อแฟนเพลงด้านซ้ายอ๋อแฟนเพลงด้านซ้าย ขอยอมตายที่ตาพญามา
อ่า
ส่วนแฟนเพลงด้านขวา
ว่า
ขอขาดเธอที่ขาดใจ
อ๋อ
ส่วนแฟนเพลงที่นั่งหน้าด้าน
ว่า
ขอเพลง วิ่งว่าวมา
อ่า
ฟังกันซะเลยครับสามผลงานเพลงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ว่า
สายันเล่นว่าวจนขาดใจตายที่ตาพญา
โอ้โห เอาเลยไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอออย่าลืมตัว
อ๋อไม่ใช่ไอ้อย่าลืมตัวเอา music มา
เออ โอ้ครู
มา music มา
อ่ะ music อย่าลืมตัว
เชิญรับชมและรับฟัง
โอ้โหมีรายการได้ผ่านด้วย
เอาเอา
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ